สวัสดีครับมาพบกันกับ Thasith Channel แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนหามาร์คเกอร์ตัวที่ยากที่สุดเลยนั่นก็คือ ตัวนี้ Difficult Chart Marker นะทุกคน ซึ่งวิธีการหาก็ง่าย ๆเลยก็คือตามผมมานะ ก็คือก่อนแรกเนี่ยเราก็จะต้องไปที่ นี่ตรงภูเขานี้เลยจะเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไปชึบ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 แบบนี้นะทุกคน แล้วจากนั้นก็มาตรงถ้ำที่มันมืดๆอย่างนี้ ก็จะมี password ให้เราเขียนก็เขียนคำว่า difficult difficult มีน่าใช่อ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วนะหรือว่า difficulty ตีโอเค จากนั้นเราก็จะวาร์ปมาที่ difficult chart marker domain แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ให้เรา obby ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าแบบนี้มันต้อง obby นี่เลย แล้วก็ obby ไปเรื่อยๆเอ๊บชึบ obby ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าจะครบ นี่ตอนนี้เราก็ผ่านด่านตรงนี้แล้วแล้วก็ระวังเลเซอร์ด้วย นี่ ระวังตกด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ามันตกง่ายมาก ตอนนี้ก็อยู่ระดับยากแล้ว oh my god มันเล่นยากอยู่นะทุกคน นี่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 โอเค อันนี้ก็ไปแบบชิวๆนะทุกคนไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไปเดินไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆ นี่ชืบอย่างนี้แล้วก็ชืบโอเคอย่างนี้ กระโดดชืบอุ้ยมันก็ตื่นเต้น น่าตื่นเต้นเช้าเรียบร้อยตก เราก็ต้องมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้องแบบชำนาญหน่อย ต้องแบบชำนาญหน่อยชืบโอเคแล้วก็แบบชืบเออ แล้วก็แบบนี้ เราต้องมีความชำนาญ เพราะว่าตอนนี้ก็ชำนาญแล้ว นี่แล้วก็กระโดดตอนนี้เราอยู่ด่านท้าทายหรือเปล่าด่านอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือเรายังเล่นต่ออยู่นะจ๊ะอันนี้ด่านเขาวงกตแล้วเราก็ไม่รู้ว่าผ่านไปยังไงเหมือนกันโอ้โหมืดมากเลยทุกคน เราจะต้องเดาว่าทางไหนเป็นทางออก ที่แท้จริง นี่เจอทางออกแล้วโอ้โหอ้าวไม่ใช่ เมื่อกี้มันเป็นทางหลอกแน่เลยอะเดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนก็คือเราต้องออกมาตรงนู้น โอเค ก็คือปลายทาง ชึบ อย่างนี้ก่อน ใช่ไหมทางนี้ไปไม่ได้อะไปทางนี้ อย่างนี้ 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 แล้วก็ไป อย่างนี้ เนี่ยตรงนี้มันเป็นยังไงอะคือตรงนี้มันเป็นอะไรอะ ไม่น่าใช่นะทุกคนนะอันนี้น่าจะทางไป Danger Marker เนี่ยอันเนี้ย อ๋อ อย่างนี้ถูกแล้วแต่ว่า เออ นี่ไงมันมีเลเซอร์ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้เป็น marker ที่ยากที่สุดเลยนะทุกคน เพราะว่ามันอยู่อันสุดท้าย อะ โอ้เราเล่นมาหมดเลยเหรอ โห ยากเลยเนี่ยแอบยากเลยเนี่ย อันนี้มันท้าทายระดับท้าทายระดับโคตรยากหรือเปล่า นี่เราเล่นแต่เราจำทางได้แล้วเนี่ยทุกคน อย่างนี้แล้วก็จะเจอทางนี้แล้วก็ให้มันเดินอย่างนี้ เออ เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ อย่างนี้ เออด่านนี้ต้องระวังเลย ด่านนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ อันนี้เราจะโดนไม่ได้ โอเค แล้วก็ ผ่านแล้ว แล้วก็กระโดดชึบไปเรื่อยๆ อย่างนี้ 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 โอเค อันนี้ด่านน่ากลัว scary scary มาดูกันอะ มัน เอ้ยอันนี้มันยากอยู่นะ เออ แล้วก็ชึบ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ไง ชึบ อย่างนี้ โอเค แล้วก็เกิน หนึ่งสองสามแล้วก็กระโดด เออ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวนี้แล้วก็ หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ จะตกไม่ได้นะ ตกนี่คือโกรธเลยนะ เอ้ย ผ่าน ผ่าน ผ่านว่ะ ผ่านว่ะ อย่านะเว้ย โอ้ยเหลือจะเชื่อ โอเคด่าเหลือจะเชื่อแล้ว มันจะรู้สึกยากๆแต่มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ เพราะเราคือ ยอดมนุษย์ อันนี้เดินเฉยๆแล้วก็เดินไปอย่างนี้โอ้โหย อันนี้ต้องแบบ โอเค จุดอ้าว ปุ๊บ หักแล้วมั้ง ไม่หักแล้วมั้ง ไม่หักแล้วมั้ง ตอนนี้ ไม่หักแล้วมั้งเมื่อกี้แก๊กเลยอะไม่ ไหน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  yes ในที่สุด โอ้ โอเคนะทุกคนแล้วก็ นี่เป็นไง เราถึงขั้นนี้แล้ว แล้วก็ตาย เพราะว่าเราขึ้นเสร็จแล้ว แล้วก็ โดดลงไปตายตรงนู้นเออแล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปตายตรงนี้ชึบเราจะพามาหา marker อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งว่าชื่อว่า Mark Runner Marker ซึ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เนี่ย เออ นี่ไง เราก็ต้องวิ่ง วิ่งแบบพี่ตูน เดี๋ยวขอเร่งความเร็วนะครับทุกคน ไป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา Oh my god เสียวตกมากเลยนะ ตอนนี้คือมันเสียวตกมาก ทุกคนชะตากรรมแล้วถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Runner Marker เรียบร้อย ครบแล้วอ่ะอ้าวว้ามาตรงนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรทุกคน มันว้ามาตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น เราเอ้ย เราว้ามาอย่างนี้เลยดีกว่า นี่ ก่อนแรกเราก็จะต้อง นี่ ตรงนี้มันสามารถกระโดดไปได้ แล้วก็ตูม อันนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคน นี่เห็นวิวทั้ง map เลย นี่แล้วพอเราขึ้นมาเสร็จแล้วนะ เราก็เก็บ marker ได้เลยเออมันเก็บไม่ได้อะมันเก็บไม่ได้ทุกคน โอเคได้แล้ว โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เราได้ตัวเมื่อกี้แล้วต่อมาเราก็จะมาทำอีกตัวหนึ่งเลยนะ มันชื่อว่า Cubic Marker ตอนนี้ในครั้งก็เหลืออีกสองตัวก็คือ Danger Marker แล้วก็ Cubic Marker วิธีไปเอา Cubic Marker ก็ นี่เราจะเก็บในโลกนี้ให้หมดเลยนะทุกคนที่ผมบอกเอาถึงแค่ท้าทายพอแล้วก็ชึบนี่มันจะโกงเรามันจะเกลียนเรา มันจะเกลียนเราอันเนี้ยไอตัวนี้มันชอบเกลียนเรา ไม่รู้ว่าระดับอะไรระดับยาก โอเค ตัวแรกไอตัวเนี้ยมันระดับปานกลางนะทุกคนอ๋อก็ปานกลางนี่ทำไมมันขึ้นออร่าสีแดงอะเราต้องการระยะแบบนั้นโอเคเราเหยียบตรงไหนได้บ้างเราต้องดูก่อนนะเหยียบตรงนี้ไม่ได้เราต้องเหยียบตรงนู้นเหยียบตรงนู้นเหยียบตรง Oh my god ทำไมถ้ามันมี save แต่ละด่านก็มันจะดีมากเลยแบบสมมติในนี้ save แล้วเออแบบเนี้ยมันจะดีมาก แต่ว่าคือมันแบบมันคือมันหมาเห่าหมาเห่าวะเกี่ยวอะไร โอ้ยโอเคโอเคโอเคเราเดินเดินเดินบนถนนคนสู้เพื่อฝัน โอ้ยโอ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย